สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เลขลับโค้งสุดท้าย วันที่1 กันยายน 2568เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้อง งวดที่แล้วก็เลย เลขลับก็เลย บ่เข้าพี่น้อง ให้46ออก63ผิดแต้มเดียวทั้งบนทั้งล่าง ส่วนล่างก็ให้75เลขบนออก65เนาะพี่น้องเนาะโอ้ส่วนบนบ่ผิดขอโทษขออภัยพี่น้อง เห็นบ่ เลข ล่างกับผิดแต้มหนึ่งบนกับผิดแต้มหนึ่ง แต่เพิ่นก็ให้เลขล่างนั่นแหละ ผิดเนาะพี่น้อง มึงเนี่ย เลขบนออก65ไหม ของเพิ่นเป็น75ส่วนบนเนาะพี่น้อง บัดนี้ล่างเพิ่นเป็นให้46เลขบนออก63เนี่ย บนล่างผิดแค่แต้มเดียว บนกับแต้มหนึ่งล่างกับแต้มหนึ่งแม่พี่น้องบ้างเนี่ย เอาไหมพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นมันหลุด จับคูณกับบ่เข้า หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะให้จังได งวดวันที่1 กันยายนนี่ เลขลับล่าง เสียงฝนนะพี่น้องเป็นไงทั้งบ้านพี่น้องตกบ่เนาะฝน ส่วนเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อเลขวิ่ง วิ่งล่างเนาะพี่น้องเนาะ หาแล้วพี่น้อง หามาสองงวดแล้วนะพี่น้องเนาะแม่นสองงวดที่สามงวดละหา มันสิมา50มันสิมา50 52แล้วก็65มาสามงวดแล้วเด้ หา หากับเก้า มันก็ยังมาเน้นหาอยู่ หามันมา หามาสามงวดแล้วเนาะ มันมา50 52ไปจังซั่น แล้วก็65มันสิมาหาหยังบัดนี้ ที่ ยังบ่ครบ4งวดบ่4งวดบ่จังสิไป แต่ว่ามันก็เป็นหวยสัญจรเนาะ มันก็บ่แน่เด้ มาได้51 53 92 94มากว่าพี่น้อง หลักเก่า 92 94เนี่ย อันนี้เพิ่นให้เป็นตัวกันได้พี่น้องเนี่ย ผู้เที่ยเพิ่นก็ให้สองงวดตลอดนั่นน่ะ เพิ่นก็ให้อันสองคู่ตลอดนั่นน่ะ บอกผิดขอโทษพี่น้อง เพิ่นให้เป็นตัวกันเนี่ย เพิ่นให้เป็นตัวกันได้อพี่น้องเด้อ95นี่ล่ะเพียนมานํกัน เพราะว่ามันมานํกันได้เนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวกันได้อพี่น้องเด้อ งวดนี้มีหาคู่ มันเฮ็ดเป็นตัวกัน9559นี่ ที่จริงแล้วตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้นี่แหละนี่51 53นี่แหละนี่ ตัวรอง ติดเก้า งวดนี้มีตัวกันเด้อพี่น้องเด้องวดนี้มีตัวกัน59เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา เลขลับล่างอย่างเดียว1 กันยา 2568บน เอ้ยยังสิมีบนอยู่บ่เพิ่นให้ล่างยังสิมาว่าบนอยู่บ่ เพิ่นให้วิ่งหากับเก้าเพิ่นเน้นหา แต่ว่าหามาสามงวดติดแล้วเนาะพี่น้องติดต่อกันเลย50 52แล้วก็65มันสิมาล่างบ่บาดนี่เอาบ่แน่เด้พี่น้องเด้อ51 53นี่เป็นตัวเน้นเด้เพิ่นเน้นติดหา เก้านี่เป็นตัวรองนี่ก็คือ92 94นี่เป็นตัวรองก็ยังมีตัวกัน59เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นมันมานำกันได้นะพี่น้อง59 95นี่มานำกันได้ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่โอ้ย บอกผิดอีกแล้วพี่น้องเพิ่นให้ล่างที่มาบนล่างอยู่พี่น้องกลับตัวนำเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันนะบ่มักก็ผ่าน เอา บอกผิดบอกถือกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาหลายๆ อันนี้ล่ะคือสัญลักษณ์ คันบ่เขียนผิด ก็เว้าผิดก็บ่แม่นเพชรพารวยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังกี่บาทดอก เอาสวัสดีครับผม